สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชัยยันต์ เจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศและเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้แก่ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ทางรายการเราต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐนะครับจนวันนี้ภาครัฐเองนะครับก็จะมีมาตรการในการผ่อนคลายนี้นะครับซึ่งรายการของเราเองก็ได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อมร ลีลารัศมี ท่านนายกแพทยสมาคมและอาจารย์แพทย์อายุรศาสตร์นะครับที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับในหัวข้อการเตรียมพร้อมหลังปลดล็อกพระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับขออนุญาตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยยันครับ
ครับ ครับก็ขออนุญาตเรียกอาจารย์หมอนะครับจากที่ได้คุ้นเคยอาจารย์หมอในระดับหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ ครับ
ก็อยากจะวันนี้ด้วยมาตรการต่างๆที่ภาครัฐออกมานะครับก็ ผมว่าบางท่านก็แรกๆก็อึดอัดนะครับท่านผู้ชมก็อึดอัดแต่ว่า
ครับ ใช่
เริ่มชินแล้ว พอเริ่มชินปุ๊บเนี่ยภาครัฐก็เริ่มจะปลดล็อกให้นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยต้องขออนุญาตกราบเรียนอาจารย์หมอเนื่องจากว่าเท่าที่ทราบเนี่ยอาจารย์หมอเนี่ยก็อยู่1ใน5ทีมกุนซือทางแพทย์นะครับซึ่งอยู่ข้างท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะครับซึ่งขออนุญาตเรียนถามอาจารย์หมอก่อนนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับท่านนายกเรียกทีมแพทย์ทั้งกุนซือทั้ง5ท่านเนี่ยเข้ามาหารือกัน และยังไงครับอาจารย์หมอครับถึงต้องออกมาตรการในการควบคุมมาก่อนหน้านี้ครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆผมไม่ได้เป็นแบบกุนซือข้างท่านนายกทีเดียวนะ
ครับเป็นทั้งทีมเลย
อยู่ข้างๆ
ครับครับ
ห่างๆเลยเป็นนักวิชาการที่พยายามจะให้
ครับ
แต่วันที่เราเริ่มที่คิดว่าจะต้องไปหาท่านนายกเนี่ย ก็คุยกันด้วยนะก็คือวันที่เริ่มมีคนไทยที่เราเรียกว่าผีน้อยนี่เนี่ยจากเกาหลีจะเริ่มกลับมา
อ๋อในอดีตที่มีข่าวอยู่ครับ
แล้วก็ฮะ ในอดีตที่ผ่านมาประมาณวันที่ 12 13 มีนาคมนะครับและตอนนั้นเนี่ยเราดูอยู่แล้วว่าทำไมคนไทยต้องมีการกักกันซึ่งเราก็เห็นด้วยนะฮะแต่คนต่างชาติไม่มีการกักกันได้ยังไงเราต้องมองดูว่าถ้าใครก็ตามที่กลับมาจากพื้นที่ที่มีการระบาด
ครับ
ต้องมีการกักกันตัว 14 วันเหมือนกันไม่ว่าเป็นคนไทยคราวนี้เห็นว่า ก็ไม่เคยกล้าทำผมก็เลยติดต่อคุยกันไปท่านนายกก็ดีมากเลยนะพอปุบปับเราที่จริงแพทยสภาเองเนี่ยบอกให้เรื่องการกักกันจากต่างประเทศประมาณ 14 วันเนี่ยพูดมาตั้งแต่วันที่ 2-3 มีนาคมแล้วนะฮะ
อ๋อแพทยสภาก็มีการเตรียมอยู่แล้ว
เพื่อสภาเริ่มมีแล้วผมก็เป็นคนเริ่มร่างให้เองบอกทำให้เองทำอยู่แล้วแต่ว่า
อ๋อเพราะท่านเนี่ยก็ อาจารย์หมอก็เป็นกรรมการแพทยสภาด้วยครับ
แท้แล้วผมก็เป็นคนเรียกว่าหัวคีหัวหลักใหญ่ในการที่จะมองเรื่องโควิดให้เลย
ครับ
ผมก็จัดการร่างเตรียมไว้แล้วเพียงแต่ว่าแพทยสภาเนี่ยมันต้องประชุมแล้วก็ต้องเอาเอกสารเนี่ยรับรองเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ออกแต่ว่าพูดกันอยู่แล้วว่าต้องทำอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วพอดีการประชุมของแพทยสภาก็ยังไม่ทันแล้วก็บอกเอ๊ะคุยกับนายกเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
ท่านจะได้ไม่ต้องลังเลใจเลยนะก็มีการประสานงานไปท่านก็บอกว่าเอาเลย16เช้า9โมงก่อนที่เขาจะประชุมเขามี9โมงท่านมี9โมงครึ่งนะประชุมชุดใหญ่เลย
ครับ
แต่ว่า9โมงเราไปคุยก่อนเลยผมก็เตรียมเอกสารไป
อ๋ออย่างที่เป็นข่าวกันมาว่าทีมแพทย์มาเต็มเลยครับ
ที่เป็นข่าววันนั้นนะฮะนั่นแหละเข้าไปแล้วก็ไปโดยเอานายกแพทยสภาไปผมเอาแพทยสมาคมไปแล้วก็เอาเราก็มองว่าเราเอาอาจารย์ทางจุฬาไปคนหนึ่งศิริราชไปคนหนึ่ง
ครับ
อาจารย์จุฬานี่ก็อาจารย์ยงกับผมก็โทรศัพท์ไปตามยงมาดูหน่อยสิแล้วผมว่าเราจะเสนออย่างนี้นะเห็นด้วยนะเขาโอเคแล้วก็มีเสนอท่านปิยะสกลกับอาจารย์อุดมท่านนายกถามด้วยว่าเอาไปด้วยได้ไหมจะได้ไปคุยทีเดียวเลยผมบอกไม่มีปัญหาแล้วก็เอาเข้าไป
ครับ
ผมก็ทำเองแล้วก็ทำอย่างนั้นแล้วก็เข้าไปหาท่าน
ซึ่งวันนั้นอาจารย์ใส่ชุดสีม่วง
สีม่วงสีม่วงเบอร์อย่างนี้เบอร์ก่อนหน้านั้นสัก7 วันเนี่ยเราไปสุโขทัยมาของท่านอาจารย์ประเสริฐ
ครับ
แล้วก็ไปซื้อเอ้ยเราก็ต้องเชียร์ของคนไทยเราก็เลยใส่เสื้อสีม่วงไปแล้วก็คิดว่าเอ๊ะมันต้องเชียร์คนไทยด้วยกันเองอ่ะคืออยากจะปลุกสปิริต
ของท่านอาจารย์ประเสริฐประสาททองโอสถป่ะครับครับ
ถูกต้องถูกต้องเราอยากจะเชียร์ว่าเออมันต้องปลุกสปิริตคนไทยให้ช่วยกันครับคนไทยไงผมก็เลยใส่ชุดไทยไป
ในมอนิเตอร์ก็จะเห็นอาจารย์ใส่สีม่วงอยู่ทีมท่านนายก
ใช่ผมก็บอกว่าเราต้องอันนี้คืออย่างนี้ก็คือวันนั้นก็เลยผมเลยส่ง keyword สั้นๆไปให้อันหนึ่ง
ครับ
ในเอกสารก็จะมีคำว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ฮะคือ top down and bottom up นะ
อ๋อ
of
จากบนลงล่างแล้ว
ข้างบนแล้วก็ข้างล่างขึ้นบนด้วยแต่ว่าก่อนจะถึงนั้น
ว่าขึ้นบน
of enforcement ต้องมีระบบกำกับติดตาม
อืม
of community quarantine
ครับ
and social distancing
อื
keyword อยู่อย่างนี้แล้วผมก็อธิบายท่านนะว่า
ม
top down ก็คือฝั่งท่านฝั่งผู้นั้นสามารถจะสั่งการอะไรลงมาได้ bottom up เนี่ยสำคัญมากคือประชาชนต้องเข้าใจแล้วก็ร่วมมือในการทำหลายหลายอย่าง ซึ่งเราบอกว่าทำอะไรต้องมีการกำกับติดตาม คือ enforcement เป็นเรื่องใหญ่ทีนี้ enforcement ถ้ามาฝั่งประชาชนขึ้นไปเนี่ยประชาชนถ้าเข้าใจเขายอมทำตามเขาอยู่บ้านหยุดอยู่บ้านนะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเขาไม่ต้องอยู่ห่างกัน2
ครับ
เมตรเขาทำด้วยความสมัครใจเขาเนี่ย
อืม
ฝั่งรัฐบาลอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนทำและพื้นฐานอะไรก็ตามที่รัฐบาลจะออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเคอร์ฟิวห้ามต่างๆก็คือบนพื้นฐานของอันนี้ทั้งนั้น
อืมครับ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเยอะทุกคนเข้าใจแล้ว
นั่น ใช่ ถ้าเข้าใจคราวนี้ถ้าว่าข้างล่างทุกคนได้แต่ถ้าไม่ได้อย่างเวลาที่บอกใครกลับมาที่บ้าน กักกันตัวที่บ้าน 14 วัน ไปอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่บ้านก็แล้วแต่ enforcement ก็หมายความว่าเจ้าหน้าที่โรงแรม หรือเพื่อนบ้านต้องรู้ด้วยว่าทำยังไง แล้วต่างคนต่างช่วยกันกำกับว่าให้เขาทำได้
ครับ
ตามระบบอย่างนี้นะสวมหน้ากากอนามัยล้างมือแยกของกันใช้เวลาจะส่งอาหารส่งหน้าห้องคุณหยิบอย่างนี้ ต้องดูช่วยกำกับกันแล้วก็อย่าออกไปที่ไหน
ครับ
มันต้องช่วยกันกับ enforcement นี่ข้างล่างก็ทำกัน ข้างบนก็ดูก่อนว่าข้างล่างทำได้ไหม ถ้าข้างล่างทำไม่ได้
อืม
ต้องออกกติกาก็บังคับแหละ
อ่าอ่า
อันนี้ก็ผมวันนั้นที่เราเคยไปออก ทีของอีกช่องอื่นก็บอกว่า อย่างเงี้ยต้องทำได้ประมาณ 95% นะฮะ
ครับโอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าไม่ถึง 95% เนี่ยจะไม่เห็นผลจริงอยู่อะตามสถิติบอกประมาณสัก80จะเริ่มเห็นผลแต่ผมบอกว่าถ้าเราต้องการเร็วเพราะว่าอย่างนี้ตอนนั้นที่ไปเนี่ยเราก็บอกว่าต้องมีเรื่องการกักกันนะฮะคือต้องกักกันตัวไม่อยู่บ้านกักกันตัวคืออยู่บ้านยังอยู่บ้านก็ยังได้นะแล้วโซเชียล
กักกันในที่นี้คือไม่ได้กักขังแค่กักขัง
อเมริกาคืออยู่บ้าน
อยากให้ทุกคนเข้าใจ
ผมบอกว่าเราใช้คำว่า community คืออาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นชุมชนอาจจะเป็นจังหวัดยังได้เลยนะ
ครับ
คือเพราะใช้คำใหญ่ๆแต่ว่าพอสุดท้ายแปลเป็น home quarantine คืออยู่บ้าน
ครับ
self quarantine ตัวเองกักอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็มีคำว่า
ครับ
social distancing ก็คือห่างอยู่ห่างหมายความว่าอย่างไงนอกจากห่าง2 เมตรแล้วเนี่ยไม่พยายามที่จะไปชุมนุมกันเป็นร้อยคนพันคนอีกเลิกขอให้หมดแล้วผมก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเรื่องของ social distancing เนี่ยทางฝั่งแพทย์ทำกันล่วงหน้าไปแล้ว
อืม
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยการประชุมของราชวิทยาลัยต่างๆซึ่งมีคนประชุมกันเป็นหมอประชุมกันต้องพัฒนาความรู้ทุกปี
อ๋อได้มีการทำมาตรการอย่างนี้ไปแล้ว
เลื่อนไปเรียบร้อยแล้วฮะ กุ มภาเนี่ยทุกคนเลื่อนไปหมดเรียบร้อยคือฝั่งแพทย์เนี่ยทำไปล่วงหน้าแล้วฝั่งรัฐยังไม่ได้ห้ามอะไรนะบอกผมยกตัวอย่างว่าของราชวิทยาลัยต่างๆนะเราเลื่อนประชุมไปหมดที่เกิดเดือนมีนาคมเมษาเลื่อนไปตุลาเลยเลื่อนหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปคุยกับท่านนายกว่าต้องมี key อย่างนี้นะถ้าประชาชนทำไม่ได้ท่านอาจจะต้องเตรียมการเรื่อง top down ลงมา top down ก็มีหลายอย่างที่เราทราบกัน
คือมาตรการออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ
เลยก็ทุกอย่างก็อยู่บนพื้นฐานอันนี้แหละพื้นฐานของประชาชนทำมันได้ขนาดไหนนั้น keyword นี้เลยผมก็ได้อธิบายไปว่าทำเรื่องของ community quarantine มีอะไรบ้างนะ social distancing มีอะไรบ้างแล้วผมก็มีเอกสาร อธิบายว่าทำอย่างเงี้ยหนึ่งท่านต้องปิดมหาลัย
อืม
ท่านต้องปิดโรงเรียนท่านต้องปิดผับ
คือเมื่อปิดอะไรที่จะต้องมีคนมาชุมนุมเยอะๆครับ
ก็คือสนองไอ้ที่นั่น concept ที่ว่าเนี่ยคือต้องปิดอย่างนี้อย่างนี้นะฮะยกเลิกการชุมนุมทั้งหมดไอ้ที่จะมีการประชุมกันทั้งหมดขอให้เลื่อนออกไปนะแล้วก็อะไรก็ตามที่มีการคนเราอยู่ในที่ที่เป็นห้องค่อนข้างจะคับแคบอากาศไม่ถ่ายเทอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลย
ผมครับ
ต้องปิดให้หมดเพราะนั้นแล้วก็จะเลื่อนยังไงไปก็แล้วแต่
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย ตอนไปคุยกันท่านก็มีบางคนบอกอ้าวแล้ว เศรษฐกิจเอายังไง แย่สิ
ครับ
ผมยังต้องพูดเลยบอกว่าตอนนี้ท่านต้องเลือกแล้วนะ ว่าท่านจะเอาอะไรเป็นหลัก
อืม
ท่านจะเอาสุขภาพเอาคนเป็นหลักก่อนแล้วเศรษฐกิจตาม
เข้าถึง
หรือท่านจะเอาเศรษฐกิจเป็นหลัก
อืม
แล้วสุขภาพตามถ้าอย่างนี้เราไม่เอาเพราะทางหมอเนี่ยเขาเอาสุขภาพเป็นหลัก
คือแน่นอน
แล้วทุกอย่างปรับอย่างนี้หมดแล้วท่านต้องเลือกเอานะฮะเพราะว่าพอพูดไปปุ๊บแล้วทำไงแต่ว่าเราบอกว่าต้องมีการและต้องเตรียมเรื่องเยียวยาไว้ก่อนถ้าจะมีการออกทาง
ครับ
curve อะไรต่างๆทางด้าน top down ลงไปนี่นะฮะท่านต้องเตรียมเรื่องนี้ไว้ด้วยนะฮะก็บอกไปอันนี้คือ keyword วันนั้นที่ส่งไปให้ซึ่งก็ดีอย่างนะฮะเข้าใจว่าท่านก็ให้เวลาเกินอีกท่านนึกว่าจะคุยกันครึ่งชั่วโมงแล้วก็สรุปไปเลยแล้วก็ถึง 9:45 แล้วท่านก็วิ่งไปประชุมต่อชุดใหญ่
ครับ
แล้วเข้าใจว่าเอกสารที่เราไปหรือความเจ็บที่เราให้เขาไปเนี่ย
เข้าไปด้วย
ท่านก็ไปคุยกันหมดในกลุ่มใหญ่ด้วย
ครับ
แล้วก็คงจะเห็นพ้องกัน
ไม่ครมด้วยครับ
แล้วก็พออันรุ่งขึ้นตอนบ่ายๆออกมาจากสั่งเลยปิดนั่นปิดนี่แหละท่านก็ออกเป็นชุดเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งบังเอิญมีอันที่เราพูดกันคือสงกรานต์เนี่ย เราไม่หยุด
ที่ผ่านมา
ไม่หยุดไม่หยุดแต่ว่าเนี่ย เรานี่คิดกันว่าสงกรานต์ไม่หยุดคืออย่าให้ไม่มีการเคลื่อนย้ายคนจากกรุงเทพไปอยู่ต่างข้างนอก
อ๋อคือไม่ย้ายแอเรีย
ไม่ย้ายเอเรียกันปรากฏว่า
เขาพยายามล็อกให้ได้ครับ
เราก็จะปรากฏว่าพอประกาศไม่หยุดเลื่อนไม่หยุดปุ๊บกลายเป็นว่าประมาณวันที่20 กว่าประชาชนเคลื่อนย้ายออกไปหมดอันนี้มันก็ไม่ตรงทีเดียวก็ทำให้ ในกลุ่มชนถ้าหากว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในกทมในกรุงเทพเนี่ย
ก็จะแพร่ออกไปด้วย
ก็อาจ ใช่อันนั้นเป็นอันที่เรา
ครับ
อาจจะสื่อกันหรือก็เตรียมการกันไม่ดีพอนะก็พูดกันไปมันก็เลย
ครับ
จากที่ว่ามีอยู่30 รายติดเชื้อรายใหม่30 ราย50 รายตอนนี้ขึ้นจะเป็น100ซึ่งเราก็มองทุกคนก็มองว่าถ้าอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่เนี่ย
อืม
มันจะมีปัญหาเลยว่ามันจะ
กระจายไปทั่ว
ถ้าอาจจะคิดดูถ้าวันหนึ่งเป็นร้อยนะฮะเป็นร้อยคนเนี่ยเรามองดูว่า1คนเนี่ยต้องอยู่กับโรคประมาณ14 วัน
ครับ
ก็หมายความว่าเราก็ต้องคูณเนี่ยหนึ่งถ้าวันละ100 100 114 วันก็ 1,400 อย่างน้อยๆนะเรายังไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มไปเป็น200หรือเปล่า
1,400 ละ นะ ครับ
แล้วโรงพยาบาลแล้วในนี้กี่คนจะป่วยเป็นอะไรกี่คนจะเข้าโรงพยาบาลกี่คนจะเข้าเราก็ลองมองดูว่าเอ๊ะ ถ้ามันขึ้นไปอย่างเงี้ยพูดไปเป็น200-300เนี่ยไม่ได้นะมันจะรับไม่ได้ในเรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยต้องกลายเป็นโรงพยาบาลสนามแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อื มครับ
อาจจะต้องใช้ยาแรงนั้นถึงได้มีบอกว่าปิดเลย
อืม
ก็เสนอไปก็เบิร์นก็อย่างว่าท่านก็ทำก็มีคณะกรรมการออกมาแล้วก็มีการดำเนินการไปตามนั้น
ครับก็เนี่ยครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้อาจารย์หมอนะครับก็อยู่ในทีม5กุนซือทีมแพทย์ที่เป็นที่ปรึกษาให้ท่านนายกนะครับ
ครั้งแรกทำไปฮะ
ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับว่าวันนี้เองเนี่ย ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็พยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อปกป้องนะครับให้พวกเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง
ใช่ท่านก็
ได้มีความเป็นอยู่ที่ปลอดภัยนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะแรกๆอาจจะไม่ได้เข้าใจมีการตำหนิรัฐบาลอะไรบ้างแต่วันนี้ท่านผู้ชมได้รับฟังแล้วว่าเบื้องหลังที่ทางรัฐบาลเนี่ยออกมาตรการต่างๆออกมาเนี่ยวันนี้ทั้งหมดเนี่ยผลดีอยู่ที่ประชาชนอยู่ที่ประเทศชาติทั้งหมด
ถูกต้องท่านก็เอาอย่างนี้ ถูกต้องเลยครับ
ไม่ได้อยู่ที่ท่านคนเดียวหรือใครคนเดียวทั้งหมด
ครับ
นะครับโดยเฉพาะมาตรการต่างๆซึ่งวันนี้ ก็เป็นที่ดีใจนะฮะอาจารย์หมอที่ว่าทุกคนก็ร่วมปฏิบัติมาถ้าสังเกตจากตัวเลขเนี่ยก็ค่อยๆไป
ใช่ ใช่
ค่อยๆลดลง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 ไม่ได้ไปไหนลดลงมาเรื่อย
คือก็ดีใจที่วันนั้นที่ท่านเลือกสุขภาพแล้วก็ท่านมั่นใจแล้วมั่นใจว่าตอนนี้ท่านจะเอาสุขภาพเป็นหลักแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มาตรการต่างๆมันก็เลยมีก้าวออกมาไม่งั้นตอนแรกก็ยังทำท่าว่ามีฝ่ายเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็มาดึงรั้งกันอยู่นะครับ
ๆครับ ครับ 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 นี่ครับนี่คือการตัดสินใจของผู้นำของเรานะครับซึ่งก็ไปที่ถูกทางแล้วนะครับซึ่งถามว่าวันนี้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ ใช่
นานาประเทศก็กล่าวชมประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับไปถามอาจารย์หมอนิดนึงนะในช่วงที่มาตรการดำเนินการไปที่ผ่านมากำลังดำเนินการถึงปัจจุบันเนี่ยกำลังดำเนินการเนี่ย
ครับ
ทางทีมกุนซือหรือทีมคุณหมอเนี่ยมีการแนะนำยังไงในถึงว่าในการจะประเมินหรือก้าวมอนิเตอร์ยังไง evaluate ยังไงว่าเอ๊ะ ยังไงถึงคิดว่าจะได้ผลยังไงถึงคิดว่าโอเคก่อนที่จะนำไปสู่มาตรการการปลดล็อก ในช่วงระหว่างทางเนี่ย
ครับ
มันมีการประเมินยังไงหรือเป็น criteria หรือว่าตัวเลขยังไงครับอาจารย์หมอครับ
ครับ มันมีวิธีการที่มันอยู่อย่างนี้นะครับคือเราเสนอ
ครับ
concept ไปละ concept ใหญ่คือเรื่องของการอยู่กักกันตัวกับเรื่องการอยู่ห่างอะไรนี้นะฮะแต่ว่าใน2หลักใหญ่ๆอันนี้เนี่ยมันยังมีอยู่อีกหนึ่งอันซึ่งเราไม่ได้ไปเรียนท่านนายกนะฮะเพราะมันเป็นเรื่องของทั่วไปคือ
ครับ ครับ
การตรวจหาคนที่ติดเชื้อค้นหาคนที่ติดเชื้ออย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนเริ่มต้นที่เรามีข้อจำกัดอยู่บางอย่างนะเช่นว่าน้ำยาการตรวจมีไม่พอหรืออะไรก็แต่รู้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ห้องตรวจเนี่ยไม่ได้มาตรฐานหรืออะไรเนี่ยนะกรมวิทยาศาสตร์ของกระทรวงก็บอกผมรับรองนะ3แห่ง4แห่งอะไรเงี้ยแต่เราต้องพยายามเร่งการตรวจคือถ้ามีการตรวจเนี่ยยิ่งมากเท่าไหร่นี่นะฮะเป็นแสนแต่นี้ผมก็ดีนะเพราะตอนแรกมีตรวจได้แค่3แห่ง4แห่งแล้วคนอยากจะไปตรวจเยอะแยะหาที่ตรวจไม่ได้นะฮะแล้วยิ่งบางคนที่เขามีทุนทางสังคมสูงเนี่ยเช่นว่าเป็นดารานี่นะบางทีก็ต้องเฮ้ยกลับไปจากต่างประเทศเพื่อนก็รังเกียจไหมเฮ้ยแล้วเข้ากับเพื่อนก็ไม่ได้ด้วยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะตรวจที่ไหนก็ไม่มีที่ไหนให้ตรวจบางทีก็ส่งมาหาผมว่าอาจารย์จะไปช่วยส่งไปช่วยตรวจที่ไหนบ้างได้ไหมบอกเฮ้ย อะไรอย่างนี้นะเราก็ต้องพยายามบอกเฮ้ยเดี๋ยวจะช่วยนี่อย่างเงี้ยคือถ้าตรวจได้เยอะเท่าไหร่นี่นะเราจะทราบคนที่ว่าติดเชื้อเนี่ยมีเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็สำคัญมากเลยไม่ใช่เฉพาะคนติดเชื้อที่จะได้ประโยชน์
ครับ
ว่าตัวเองติดเชื้อแล้วเนี่ยจะได้ดูแลตัวเองไง
ก็ได้ไม่เผยแพร่
ไม่เผยแพร่
ครับ
ข้อมูลที่สำคัญมากคือติดเชื้อแต่ละรายเนี่ยที่เราต้องการมากขึ้นกว่านั้นคือว่า14 วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปไหนมาบ้าง
เผื่อไปเจอใครก็ต่อเชื้อกันไปอีก
ใช่เสร็จแล้ว สมมติอย่างนี้ลองคิดดูนะคุณชัยยันสมมติว่าวันนี้เราเกิดตรวจเจอทีเดียว20 ราย
ครับ
เราก็ได้ประวัติย้อนหลังบททั้งหมด20 รายถูกต้องนะ14 วันวันที่14 14 13 12คุณไปไหนมาบ้างเกิด20 รายนี่นะบอกเหมือนกันเลยว่าวันนั้น ฉันไปสถานที่ X มาที่หนึ่ง
อืม
อ๋อแล้วก็รู้ที่โอ้ทุกคนไปเจอที่คอมมอนอยู่ตรงนั้นที่จุด X เราจะรู้ทีอ๋อนี่แหละคือจุดที่เรายังหลุดอยู่หรือเปล่า
อ่าก็ต้องอืม
ต้องตามไปดูแล้วว่ามันทำไมถึงติดอย่างนั้นเนี่ยแล้วมันเห็นมันเกิดจากอะไรเกิดจากจะเป็นห้องประชุมหรืออะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้หลุดไปอย่างนี้เป็นต้นนี่
ครับครับ โอ้โห มัน
คือสิ่งสำคัญของการระบาด
ครับ ครับ
นั่นคือว่าไอ้การที่เราต้องตรวจเยอะๆเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะรู้ว่าโอ้ติดเชื้อไม่ใช่ข้อมูลตอนหลังคือว่าติดมาอย่างไรอันนี้คือข้อมูลทางฝั่งแพทย์ที่เรามองอยู่เพราะฉะนั้น
อ๋อจากหนึ่งนี้ต้องไปมอนิเตอร์รอบของอีกหนึ่งคนเบอร์หนึ่งคนนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ถูกต้องอันนี้คือข้อมูลที่สำคัญที่หลายคนจะไม่ค่อยเข้าใจนึกว่าก็ตรวจไปก็เป็นไปก็อย่างนั้นไม่ที่จริงคือเราต้องการจะรู้ว่าไปติดมาจากไหนแล้วเราหลุดตรงไหนแล้วเราต้องจะกลับไปคุมที่นั่นให้มันได้คือจะได้ลดจุดทั้งหมดนี่คือ
อืม อืม คือไปหาที่ต้นตอเลยครับ
ถูกต้อง เลยครับคุณชัยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดประเด็นของเราเพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจให้มาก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 
ครับ ครับ
ถ้าคุณตรวจแค่ 3-4 แห่งแล้วตรวจได้แค่วันหนึ่งไม่แค่1,000 คนเนี่ย
ครับ
มันไม่พอฮะที่จะไปเอาข้อมูลทางระบาดวิทยามายับยั้งที่จะเผยแพร่เชื้อได้อันนี้คืออันที่หนึ่ง
ครับ
พอได้ปุ๊บอันนี้พอทำปุ๊บได้จ้ะอันที่สองก็คือ ต้องพยายามดูให้ประชาชนเนี่ย มีความเข้าใจครับผมเองจริงๆก็เราก็ไม่อยากให้ใครมาบังคับเรานะโอ้ยเคอร์ฟิวห้ามไปนั่นคุณห้ามปิดนั่นปิดนี่คือเรารู้ว่าปิดพวกนี้เรามองอยู่ตลอดเวลาว่าปิดแต่ละแห่งเนี่ย เขาเดือดร้อนนะคือผมก็ในเอกสารที่ผมส่งให้ท่านนายกเนี่ยมีเขียนอยู่แล้วนะเป็นต้นว่าแล้วท่านต้องเตรียมเยียวยาผู้ที่ได้ความเดือดร้อนอยู่เพราะยิ่งรากหญ้าเสนอไปแล้วแต่ว่าผมเนี่ย
ครับ อ๋อ คือเสนอมาตร เสนอแต่ก็มีมาตรการแก้ไขด้วยมาตรการต้องเฝ้าระวังด้วย
ผมบอกว่างหลังว่าดูให้ท่านดูด้วยนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่มานั่งดูอยู่กระทรวงพาณิชย์ต่างๆมานั่งดูผมบอกว่าแต่ผมดูฝั่งสุขภาพเป็นหลักผมก็มองสุขภาพว่าทำนี้
ครับ อ๋อทีมหมอยังมองถึงเศรษฐกิจไปให้ด้วย
แล้วท่านเตรียมไว้ แต่ผมมองไปด้วยว่าท่านต้องเยียวยามีบรรทัดที่ชัดเจนแล้วว่าเตรียมดูแลตรงนี้ไปด้วยนั้นเวลาที่เรามองอะไรเนี่ยเพราะถ้าเรายิ่งตรวจมากเท่าไหร่ รู้คนติดเชื้อเร็วเท่าไหร่เรายิ่งจะไปจัดการแหล่งที่แหล่งแพร่เชื้อได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น
อืมก็คือ
ก็หมายความว่า
ลดการแพร่ระบาดเลย
เราจะ แล้วเราก็จะได้ปิดเร็วไงฮะ
ครับ
คือเราเหมือนกับบุกหนักเลยเราจะได้ปิดเร็วแต่ถ้าคุณ วันนี้ตรวจ 1,000 คนพรุ่งนี้ตรวจอีก 2,000 คนวันนี้ตรวจอีก 1,000 คนไอ้อย่างนี้นะมันจะแพร่แล้วจบไม่หาไอ้แหล่งไม่ได้มันก็จะยาวเลยพอยาวปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมีมาตรการเคอร์ฟิวปิดนั่นปิดนี่ไป
ครับ
มันจะปิดนานแค่ไหนล่ะเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องเลยเพราะฉะนั้นถึงพอบอกว่าถ้าเราจะปิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบตรวจเลยแล้วให้รู้เลยว่ามาจากที่ไหนไปจัดการที่หมดนะอันนี้คือในภายในประเทศส่วนต่างประเทศที่ชัดเจนเลยแล้วก็เรียนท่านไปแล้วว่าท่านต้องคือตอนนั้นเนี่ยผมเองก็เป็นคนที่บอกว่าเวลาถามใครมาถามผมว่าปิดประเทศไหม
อืม เดือดร้อนครับ
ผมก็จะบอกว่าไม่ต้องปิดหรอกแต่ว่าขอว่า14วันแต่ถ้าเราจะปิดประเทศปิดเลยเนี่ย มันจะต้องอย่างนี้ฮะมันต้องให้องค์การอนามัยโลกมาบอกเลยเชิญผู้นำทุกคนปิดพร้อมๆกัน
อืม
1 เดือน
คือต่างคนต่างปิดเลยเหมือนปิดบ้านตัวเองอะ
นะทุกคนเคลียร์หมด ปิดประเทศแล้วก็ไปจัดการเก็บกวาดให้หมดเลยนะ14
ครับ
วันเนี่ยเก็บแล้วให้อีก14วันให้มันหมดพอเปิดปุ๊บทุกคนสบายหมดถ้าอย่างนี้ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าประเทศไทยปิดอยู่ประเทศเดียว
ไม่มีประโยชน์
ประเทศอื่นไม่ก็ไอ้นั่นก็ค่อยเป็นอันนี้ยังไม่เป็นเดี๋ยวนี้เป็นคุณจะปิดนานเท่าไหร่6 เดือนนะตายแน่ประเทศเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นผมเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมแล้วก็ดูสิกรมควบคุมโรคเขาดูอยู่แล้วแล้วไม่ต้องรอถึง 1,000 คนหรอกเพราะตอนนั้นเขาจะใช้เกณฑ์ว่าเมื่อไหร่ประเทศไหนถึง 1,000 คนประกาศเป็นประเทศ ติดเชื้อเข้ามาต้องกักกัน14
อืม
วันเรามองดูแค่500 คนก็พอแล้วดูมันตัวเลขมันขึ้นนะประกาศในประเทศนี้ เข้ามาเมื่อไหร่ต้องกักกัน14 วัน
อืม
เราอาจจะบอกล่วงหน้าสำหรับคนไทยถ้าสมมติถ้าคุณอยากจะไปต่างประเทศ ผมไม่ว่าแต่ว่าวันที่15 พฤษภาคมกลับมานี่ถูกกักกันตัว14 วันนะแล้วก็ช่วยรัฐบาลจ่ายเงินด้วยเพราะว่าตอนนี้ฟรีเยอะ
ครับ อืม ครับครับ
ฟรีเยอะอย่างเงี้ยคือให้รับรู้กันไปเลยเพราะฉะนั้นต่างประเทศที่จะเข้ามาเนี่ยเราหนึ่งเรากันไม่ข้างนอกที่จะติดเชื้อเนี่ยเข้ามาแพร่เชื้อในประเทศไทยส่วนในประเทศไทยเราเองตรวจเยอะๆเยอะแล้วเราได้ข้อมูลคนติดเชื้อรายใหม่ต่อละวันแต่ละวันที่กระทรวงทำอยู่แล้วรัฐบาลประกาศอยู่แล้วทุกวันซึ่งมันดีอยู่แล้วนะแล้วก็พอหน่วยกองระบาดเขาจะตามไปดูเลยว่าคนติดเชื้อไปเอาข้อมูลมาสิ ยังติดเชื้อมาจากที่ไหนบ้าง นะ
อืม
มันก็จะจัดการครบเลยครบเครื่องก็จัดการแล้วทุกคนประชาชนทุกคนขอความกรุณานะครับสวมหน้ากากอนามัยนะทีนี้พอเข้าสู่ระยะที่3แล้วเนี่ยก็หมายความคล้ายๆกับว่าเราทุกคนมีโอกาสติดเชื้อหมด
ครับ
เมื่อมีโอกาสติดเชื้อหมดเราก็ต้องอย่างระยะที่2มันจะไม่เหมือนกับระยะที่3นะระยะที่2เราหมายความว่ามีคนเริ่มติดเชื้อมาจากประเทศที่มีการระบาด
อืม
แล้วก็เอาเข้าไปกักกันตัวไว้เราถือว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ติดเชื้อ
อืม
เพราะฉะนั้นระยะที่2ที่ประชาชนมีความตื่นตัวมากขอซื้อหน้ากากอนามัยกักตุนกันวุ่นวายหมดเลยนี่นะที่จริงตอนนั้น
ตื่นตระหนกเลย
จิตตระหนกเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นที่จริงยังไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่าเรายังถือว่าประชาชนทั่วไปมันไม่ติดเชื้อคนที่ติดเชื้อเราสามารถจับตัวได้ว่าอ๋อติดมาจากนู่น
อ๋อไปกักแล้ว
กักไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นในพื้นที่ต่างๆตามสบายใช่ไหมไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยก็ได้แต่ว่าแน่นอนละประชาชนก็อยากจะสวมหน้ากากอนามัยเราก็ไม่ว่าอะไรบอกเอาหน้ากากผ้าได้ไหมเพราะหน้ากากผ้ามันก็ใช้ได้
เออไป ครับ ครับ อืม อย่างน้อยรัฐบาลก็น่าจะดีใจนะอาจารย์หมอ
พอสมควร นะ
ซึ่งประชาชนเริ่มตระหนัก
ตระหนักก่อนล่วงหน้าไปอีกล่วงหน้าไปอย่างนั้นซึ่งมันก็มีข้อดีคราวนี้ก็โอ้โหก็ตอนนั้นก็เถียงกันเยอะเรื่องการแพร่เชื้อเป็นยังไงหน้ากากอนามัยแต่เราเห็นด้วยว่าเมื่ออยู่ในระยะที่2เนี่ยเรายังไม่ถือว่ามีการติดเชื้อมากมายและคนติดเชื้อถูกกักกันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเถอะหน้ากากอนามัยแบบไหนก็ได้ท่านก็สวมไปถ้าท่านมีความตระหนักอยากจะสวมนะไม่เป็นไร
ตัวเองแล้วครับ ครับ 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 อย่างน้อยก็โปรเทคได้
หน้ากากอนามัยก็ดีอย่างมันก็กันไอ้พวกฝอยละอองใหญ่ๆด้วยมันก็ได้ไป
ครับ ครับ
นั้นตอนนั้นก็เป็นไปตามนั้นนั้นก็ไอ้เรื่องหน้ากากอนามัยตอนถึงระยะ2แต่ระยะ3เนี่ย เราอยู่ระยะห่างทุกคนสวมหน้ากากอนามัยหมดเลยไม่ว่าใครเป็นใครแล้วก็ไม่ไปดูอันนี้รู้สึกประชาชนทั่วไปเข้าใจได้แล้วจะเห็นว่ามีสโลแกนมาเยอะใช่ไหม
ครับ
อยู่ อะไรคุณอยู่บ้านเพื่อหมอหมออยู่โรงพยาบาลเพื่อคุณอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่บ้านเนี่ยหยุดเชื้อเพื่อชาติก็คือมาเรื่องของไอ้ social distancing ทั้งหมดแล้วก็เรื่อง quarantine ทั้งหมดซึ่งถ้าหากว่า ประชาชนสามารถทำได้และเข้าใจได้อันนี้ก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้พอได้3หลักใหญ่คือสกรีนหาเยอะๆแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจในเรื่องของการที่จะเรียกว่าอยู่บ้านไปออกไปข้างนอกหรือชุมชนน้อยที่สุดหรือถ้าออกไปก็ต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยเตรียมตัวกันไว้เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเข้าใจ3หลักนี่นะฮะ สบายเลย
ครับ
รัฐบาลสบาย
<laughs> คืออย่างที่ว่าฮะอาจารย์หมอก็คือว่าวันนี้ ท่านผู้ชมก็คงต้องทราบนะครับว่าทุกมาตรการต่างๆที่ภาครัฐออกมาป้องกัน
<laughs> ครับ ใช่
และทุกมาตรการต่างๆที่ภาครัฐออกมาในการ ช่วยระวังหรือสนับสนุนกับมาตรการที่ป้องกันเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณของประเทศที่เยอะมาก
ถูกต้อง
แต่วันนี้ถ้าภาคประชาชนเราทุกคนเนี่ยสามารถร่วมมือปฏิบัติอย่างที่ผ่านมานี่เริ่มดีแล้ว
<laughs> เริ่มดีครับถือว่าเริ่มดีมาก
นะครับซึ่งถามว่า ก็เหมือนช่วยประเทศชาติด้วยนะฮะอาจารย์หมอ
ถูกต้องเลย
เรื่องของประหยัดงบประมาณนะครับตอนนี้อยากจะเรียนอาจารย์หมอนะครับเนื่องจากว่าวันนี้
ถูกต้อง
รายการเราในตอนนี้เวลามันไม่ค่อยพอละนะครับซึ่งมันคงเข้าสู่รายการในตอนต่อไปก่อนที่จะเข้าสู่ตอนต่อไปนะครับอยากให้อาจารย์หมอเกริ่นสักนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ย
ครับ
ภาครัฐเนี่ยมีมาตรการอะไรนะครับที่พิจารณาเพื่อจะไปปลดล็อกมาตรการที่ใช้ในการควบคุมการแพร่โรคระบาดนี้อยู่ครับอาจารย์หมอครับ
ครับตอนนี้ผมว่าภาครัฐก็นอกจากวางใหญ่ๆเช่นว่าเคอร์ฟิวไม่ให้ออกเลยนี่ก็กวาดไปทั่วนะฮะแล้วก็สั่งปิดอะไรต่างๆไปทั่วคราวนี้ถ้าเรามองในการแพร่เชื้อ
ครับ ครับ
ว่าเป็นตัวหลักว่ามันแพร่ได้ยังไงอันนี้จะเป็นตัวหลักในการที่เราจะไปปลดล็อกตามที่ต่างๆนะฮะถ้าหากว่าสถานที่ใดก็ตามที่ไม่มีการชุมนุมชนกันอยู่ใกล้ชิดมากๆนะฮะอากาศถ่ายเทดีทุกคนสวมหน้ากากอนามัยได้อันนี้สามารถจะเปิดได้
ครับ ครับ ครับ
คนก็ไม่ได้มาอยู่ชุมชนกันมากมายถึงขนาดทีเดียว10คนเป็นร้อยๆคนไม่มีอยู่แค่5-6คนอย่างร้านตัดผมอะไรเนี่ยผมก็เคยบอกว่าสามารถที่จะเปิดได้ถ้ามีการระบายไปเดี๋ยวเราก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ผมคิดว่าถ้าประชาชนพื้นฐานคือสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็อยู่ออกอยู่บ้านให้มากที่สุดแล้วก็ไม่ไปอยู่ในชุมชนและมากอันนี้จะเป็นตัวหลักการสำคัญที่จะทำให้เราควบคุมตรงนี้ให้ได้
ครับ ด้วยอย่างนี้นะฮะฝากกราบเรียนอาจารย์หมอนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ ภาครัฐเนี่ย นำหลายๆตัวเลขหรือหลายๆข้อมูลเข้ามาร่วมพิจารณาก่อนที่จะผ่อนคลายมาตรการในการควบคุมเนี่ยจริงๆเนี่ยถามสั้นๆนิดหนึ่งครับอาจารย์หมอครับในขณะที่มาตรการควบคุมเนี่ยหากสมมุติว่า
ครับ
มันไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
ทางทีมกุนซือคือ
<laughs> เราต้องไปคุยใหม่
อาจารย์หมอเนี่ย
คือ
เคยมีอะไรที่เสนอให้รัฐบาลด้วยไหมครับว่า
เราคงจะ ครับ
ถ้ามันไม่ได้แล้วจะต้องมี
อะไรบางอย่าง
แผน2แผน3อะไรไหมครับอยากจะเรียนท่านผู้ชม
คือเรื่องง่ายนี้ดีคืออย่างนี้คือเราจะดูจาก ตัวเลขของคนที่ติดเชื้อรายใหม่ต่อวัน
ครับ
ซึ่งก็ทำรายงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำรายงานย้อนหลังไปเลยว่า มาจากไหนต่างประเทศจากคนที่ไหนบ้างอันนี้จะเป็นตัวหลักใหญ่ที่จะบอกขณะเดียวกันแต่ที่ผมเรียนไว้แล้วว่าถ้ามีการตรวจเยอะๆซึ่งตอนนี้ตรวจไปเป็นแสนกว่ารายแล้วดีมากเลยได้คือถึง 200,000 แล้วฮะแล้วก็เอกชนช่วยกันตรวจขยายมากจาก 3-4 แห่งถ้าตรวจยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยจำนวนคนที่ติดเชื้อรายใหม่นี่นะฮะถ้าหากว่าไม่เพิ่มขึ้นเป็นต่ำกว่าหลักสิบนะเราจะปลอดภัยแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามขึ้นเป็นหลักร้อยปุ๊บเนี่ย เราต้องกลับไปดูข้อมูลเชิงระบาดแล้วว่าคุณไปเก็บข้อมูล14 วันมาเนี่ยมีที่ไหนที่ยังหยุดอีกบ้าง นะเราก็จะมองช่วยมองแล้วก็จะเสนอไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
ซึ่งมาตรการตรงนี้เราจะต้องดูจากผลการติดเชื้อรายใหม่ซึ่งเบิร์นทุกอย่างก็เป็นไปตามเป้าคือตอนนี้มันกำลังอยู่ต่ำกว่าหลักสิบที่เราจะเห็นทุกวันนี้
ครับ อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมีแผน2แผน3อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับก็วันนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในตอนต่อไปนะครับว่าการเตรียมความพร้อมหลังจากที่ภาครัฐได้ปลดล็อกพระราชกำหนดฉุกเฉินหรือปลดล็อก มาตรการในการควบคุมต่างๆยังไง
ครับผม
นะครับวันนี้เองนะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อมร ลีลารัศมีที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะครับ
ยินดีครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามไฮไลท์ตอนต่อไปได้เลยนะครับว่าวันนี้เราจะต้องทุกท่านจะต้องเตรียมความพร้อมหลังที่มีการปลดล็อกเรื่องมาตรการต่างๆของภาครัฐเนี่ยจะเตรียมกันได้อย่างไรนะครับ วันนี้กับผมชัยยันต์เจริญโชคทวีและก็ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อมร ลีลารัศมีก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ติดตามพวกเราได้ในตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ